สวัสดีจ้า พบกับช่อง Ying Kob Lunla ในช่วงแม่ครัวหัวหงอก แม่ครัวหัวหงอกทำง่ายกินได้อร่อยเวอร์จ้า วันนี้กบมีเมนูนำเสนอจ้า นี่ดอกจอก ดอกจอกจ้า เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย ไหม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่ามีขั้นตอนการทำยังไง ไปเลยจ้า มาเราก็จะมาดูเครื่องปรุงกันนะจ๊ะ มันก็จะมีแป้งอเนกประสงค์เนี่ยค่ะ ซื้อจากรัสเซีย แป้งมันนี่ก็ซื้อจากรัสเซีย แป้งข้าวเจ้านะคะ นี่ก็ซื้อจากรัสเซียจ้า ในช็อปนะคะ มีไข่ค่ะ กะทิ นี่ค่ะ ก็ซื้อตามช็อปนี่นะคะ ช็อป ร้านแขก เกลือ น้ำตาล แล้วก็อันนี้จะทำให้กรอบนะคะ เขาเรียกว่าน้ำปูนใส อันนี้มีงานะคะ มีงาดำนะคะ มีแค่นี้เองจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันเลยจ้า ไปดูสูตร แล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า นี่เป็นสูตรการทำขนมดอกจอกนะจ้า เพื่อนๆก็ดูตามนี้เลยนะคะ ไปค่ะ เริ่มจากการใช้แป้งข้าวเจ้า 1ถ้วย แป้งมัน 1ถ้วย แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ครึ่งถ้วย ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย 1ถ้วย ชอบหวานก็เติมได้อีกค่ะ แต่กบได้ประมาณนี้ก็ใช้แค่1ถ้วยพอ ต่อไปก็เกลือค่ะ 1ช้อนนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิ ครึ่งกระป๋อง ต่อด้วย ไข่2ฟองจ้า ตอกลงไปเลยจ้า ไข่2ฟองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ คนให้เข้ากัน ขยำให้เข้ากันจ้า ใช้น้ำปูนใส2ถ้วยค่ะ เราก็ใส่ทีละน้อยนะคะ ใส่ถ้วยแรกก่อนเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยถ้วยที่2เลยจ้า ใส่2ถ้วยนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือ ทอดกันเลยจ้า เราก็เอาพิมพ์ร้อนๆนะคะ
ตอนเช้าเขาเลิกก็
แล้วก็มา
ที่จะใส่อัฐิเหมือนกัน
จุ่มกับแป้ง แล้วก็ไปทอดจ้า
เลิกวันเดียวได้เลิกวันเดียวกันกับวัน
แล้วก็เอาพิมพ์แช่ไว้กับน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ ให้ร้อนนะคะ เราถึงจะไปจุ่มได้ นะคะ แล้วก็มา วางให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ
ฤกษ์งามยามดี
แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ
ถุงดำนี้ของใคร
ให้สะเด็ดน้ำมันหงายดอกจอกขึ้นนะคะ
เหรอ มีเส้นเล็ก
จะเป็นรูปทรงที่สวยงามเลยจ้า นี่
ลืมซื้อไง
จอกเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วน่ากินมากๆเลย นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า ว่ามันจะกรอบขนาดไหน
เสร็จแล้วจ้า
นี่ ชิมกันค่ะ อร่อยมาก หวานมันเค็มนิดๆกรอบ อร่อยอ่ะกินแล้วเพลินอ่ะ ยิ่งกินยิ่งเพลินค่ะ อันเดียวแป๊บเดียวหมดแล้ว นึกถึงบ้านเลย แม่ฝากแม่พิมพ์มาให้พิมพ์ดอกจอก บอกได้เลยว่าอร่อยอร่อยจ้า อร่อยจริงค่ะไปลองทำกันนะคะ เพลินมากมาก เสียงกรอบ กรอบมาก อร่อย อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้าดอกจอกไปแล้วนะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ